เอาขอเสียงด้อมของมีนเบ้บหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะมีอะไรอยากจะทักทายแฟนๆไหมครับ ทั้งที่ แอสการ์ดแบงคอกนะครับ แล้วก็ที่นาทองด้วย ตอนนี้เขารับชมแบบ live stream อยู่
อืมก็สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมงาน รู้สึกว่ามันเร็วมากมาก ๆ เลย คือตอนนั้นพี่แชมป์เพิ่งประกาศชื่อหนูว่าเป็นมิสแกรนด์ชุมพร อีกแป๊บหนึ่งพี่แชมป์ก็ประกาศว่าหนูเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วตอนนี้หนูก็ใกล้ที่จะอำลาตำแหน่งในฐานะของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วย มันตื่นเต้นตื้นตันว้ายภาพรวมภาพรวมค่ะ
มิสแกรนด์ชุมพรก่อน <laughs> ครับผมก็อีกไม่นานนะครับก็จะได้อำลาตำแหน่งนะครับในฐานะของว่าเป็นรุ่นพี่มิสแกรนด์ชุมพร
ใช่
ครับผมและอีกหนึ่งคนล่ะอ่ะก่อนอื่นเลยมีนาจ๋าทักทายแฟนๆนิดนึงนะครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่นาทองด้วยได้ข่าวว่าที่นาทองเนี่ยมีคนมาหาพวกเรากันเยอะมาก ก็เดี๋ยวรองานเลิกแล้วเราเจอกันนะคะ
ครับผมก็ใกล้วันนี้อีกไม่นานไม่กี่วันแล้วมีนาก็จะอำลาตำแหน่งแล้วนะครับกับมิสแกรนด์นครราชสีมา มีอะไรอยากจะบอกสำหรับน้องๆที่มีฝันไหมเหมือนกับเราที่จะมาคว้าตำแหน่งคว้ามงกุฎบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครับ
ก็ฝากให้ให้เตรียมตัวเองให้พร้อม แล้วก็พกความมั่นใจมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มาสนุก enjoy ทุก moment ที่อยู่ในกองค่ะ และเชื่อว่าทุกอย่างมันจะออกมาดีเอง
ครับผมขอบคุณมีนาครับอ่ะและอุ้มเช่นเดียวกันเดือนตุลาไม่กี่วันที่ถึงนี้แล้วไม่ถึงอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
เราจะไปเวียดนามกันแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ครับเปิดโอกาสให้อุ้มนะครับได้พูดอะไรกับแฟนคลับรวมถึงนะครับสำหรับทุกคนที่กำลังรับชมผ่านทางนะครับไลฟ์ของเราที่แกรนด์ทีวีเนี่ยได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กับเราในการคว้ามงแกรนด์อินเตอร์ครับ
ก็เร็วๆนี้นะคะ วันที่ สาม ตุลาเนี่ย อุ้มก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดต่อในเวที Miss Grand International ที่ประเทศเวียดนามแล้ว รู้สึกตื่นเต้นมากๆ จริงๆ ค่ะ มันเป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับอุ้มแล้วที่จะได้ไปแสดงศักยภาพในฐานะของนางงามคนหนึ่ง อยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมส่งกำลังใจให้อุ้มได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่สามเนี่ยอุ้มจะบินที่สุวรรณภูมิก็มาส่งมาให้กำลังใจได้ค่ะ จะทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอุ้มและมีนาด้วยครับมีนเบ้บ